พี่ครับระบายหนึ่งผืนกับระบายซ้อนสองผืนเนี่ยมันต่างกันยังไงล่ะครับเป็นอีกหนึ่งคำถามนะคะที่ได้ยินน้องๆถามกันมาบ่อยว่าสัปทนแบบระบายผืนเดียวกับระบายซ้อนสองผืนเนี่ยต่างกันยังไงถ้าแค่ดูจากรูปถ่ายเนี่ยดูแล้วจะเหมือนกันเลยค่ะแทบจะแยกไม่ออกว่าอันไหนคือสัปทนที่เป็นระบายผืนเดียวหรือว่าเป็นระบายซ้อนสองผืนแต่ถ้าเป็นดูคลิปวิดีโอเนี่ยสามารถแยกได้ค่ะเพราะสัปทนที่เป็นระบายผืนเดียวเนี่ยเวลาเดินไปเดินมาหรือลมพัดผ้ามันจะเป็นผืนเดียวมันจะนิ่งๆอะค่ะแต่ถ้าเป็นสัปทนที่เป็นระบายซ้อนสองผืนเนี่ยเวลาที่เราเดินไปเดินมาหรือว่ามีลมพัดชายระบายของสัปทนก็จะพริ้วไหวดูสวยค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสั่งสัปทนโบราณแล้วกำลังคิดว่าแบบเอ๊ะจะเอาระบายผืนเดียวหรือสองผืนดีนะต้องขอบอกว่าขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลเลยค่ะข้อดีของสัปทนระบายสองผืนก็คือดูสวยยิ่งเวลาลมพัดเนี่ยดูพลิ้วสวยมากส่วนข้อดีของสัปทนที่เป็นระบายผืนเดียวก็คือประหยัดค่ะเวลาที่ถ่ายภาพออกมาตอนงานบวชเนี่ยดูไม่ต่างกันนะคะสำหรับระบายผืนเดียวและระบายซ้อนสองผืนคิดว่าแต่ละท่านคงมีสัปทนแบบในใจกันแล้วใช่ไหมคะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจสั่งทำสัปทนแบบไหนเนี่ยนึกถึงรวมบุญสังฆภัณฑ์นะคะเพราะเราใส่ใจในสิ่งที่คุณให้ความสำคัญ